นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันสั้นๆค่ะ เรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นกับ YouTube นั่นแหละนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ช่วงเช้าไปส่งลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปซื้อของต่อค่ะเพื่อนๆนะ ได้มาแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ พันกว่าบาทนะคะ ของแค่นี้นะคะเพื่อนๆ พันกว่าบาทกันเลยทีเดียวนะคะ คืออย่างนี้ค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ คืออย่างนี้เมื่อเช้าน่ะนะคะ เมื่อเช้ากับเมื่อคืนนะคะ นั่งอยู่หน้าจอมือถือใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เห็นคอมเมนต์ของเพื่อนต่างชาติเด้งเข้ามานะคะเพื่อนๆ เราก็ดีใจอ้าเพื่อนมาหานะคะ คนนี้คือเป็นขาประจำของเราเลยนะคะ ว่าเขามาบ่อยนะคะ เด้งเข้ามา อ้าว พอเราไปดูหลังบ้านนะคะ ไปดูใน YouTube Studio นะคะ กำลังจะไปตอบคอมเมนต์เขา แล้วก็กำลังจะกลับไปดูเขา ไม่เห็นซะแล้วนะคะเพื่อนๆ ทั้งๆที่เราเห็นว่าคอมเมนต์เขาเด้งขึ้นมาหน้าจอให้เรานะคะ พอเข้าไปในสตูดิโอ คอมเมนต์ไม่มีแล้วนะคะ นี่คืออีกหนึ่งปัญหานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เมื่อเช้าเหมือนกันค่ะ เมื่อเช้าเพื่อนคนหนึ่งก็เข้ามา มาหานะคะ น้องเอ็มสวัสดีค่ะ น้องเอ็มสีนวลแมวจรนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เมื่อเช้าน้องเอ็ม พี่เห็นเพื่อนคนหนึ่งเขา พี่ก็อยู่หน้าจอเหมือนกัน แล้วก็เขาคอมเมนต์มานะคะ เด้งเข้ามา แล้วพี่หน่อยไปดูใน YouTube Studio อ่ะ จะไปตอบคอมเมนต์เขาให้เขารู้ว่าเราเห็นคอมเมนต์เขานะอย่างเงี้ยนะคะ คอมเมนต์ไม่มีแล้วนะคะเพื่อนๆ ทำไงดีอะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ทำใจอย่างเดียวเลยนะคะ อย่างนี้ถ้าสมมติเรากลับไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนไม่เห็นเรา เพื่อนก็เข้าใจว่าเราไม่ไปหาเนาะ เพื่อนก็เข้าใจว่าอ้าวเราลืมเขาเหรออะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับบางท่านที่เจอปัญหาเดียวกันก็อาจจะเข้าใจนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ปกติช่องที่เขาปกติแล้วเขาไม่ได้เจอปัญหาเขาจะเข้าใจเหมือนเราหรือเปล่าเนาะ พี่ชนาสวัสดีค่ะพี่ชนา ช่วงนี้น้องหน่อยเซ็งมากเลยพี่ชนากับเรื่องคอมเมนต์เนาะ เพราะว่าเราต้องตามเช็คงานตลอดเท่ากับทำงาน double ทำงานสองรอบนะคะ สำหรับคนที่ไม่เจอปัญหาก็โชคดีไปนะคะ แต่คนที่เจอปัญหาก็คืออย่างเมื่อเช้าอ่ะ เมื่อเช้าหน่อยก็ไปน้องคนหนึ่งที่ไปกันประจำ เขาก็ลงคลิปทุกวันก็ไปกันประจำ ไปเม้นโพสต์เขา โพสต์ชุมชนเขาหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปเม้นคลิปยาวเขาหนึ่งครั้งนะคะ เขาตอบกลับมาแค่ในโพสต์ค่ะ เขาเห็นโพสต์เราที่เราไปคอมเมนต์ เขาเห็นในโพสต์เขาที่เราไปคอมเมนต์ให้เขา แต่ในช่องในในคลิปยาวเขาไม่เห็นค่ะ เขาถึงไม่ตอบกลับมา เพราะฉะนั้นช่วงหลังนี่นะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์ของเพื่อนตอบกลับมาเลย หรือว่ากดหัวใจก็ไม่เห็นเลยนะคะในช่องหลัก แต่ถ้าเอาสำรองไปก็มีเพื่อนๆตอบกลับมาบ้างนะคะ ก็เลยเกิดอาการเซ็งๆช่วงนี้ ไม่รู้ทำไงดี พี่ชนาก็ทักทายน้องเอ็มนะคะ ของพี่ก็เป็นทั้งสองเครื่องค่ะ พี่ชนาบอกนะคะ พี่ เอ่อ ขวัญเงินก็คือพี่ชนานะคะ น้องเอ็ม เนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้เราต้องทำงานสองรอบนะคะ ก็คือรอบแรกไปเม้น รอบที่สองต้องเข้าไปเช็คงานว่าเม้นเราติดหรือเปล่าอย่างเงี้ย เนาะ น้อง น้องอุ้ย สวัสดีค่ะ เอาช่องน้องอุดดี้มานะคะ อุดดี้ Channel นะคะ พี่เล่สวัสดีค่ะ พี่เล่ไม่เจอปัญหาเนาะ เห็นพี่เล่เม้นได้ปกติ เห็นพี่เล่ทุกเม้นนะคะ บางไลฟ์สดหน้าจอเป็นศูนย์เลยค่ะ ทั้งที่เพื่อนอยู่เยอะมาก ใช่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  ปัญหานี้ก็เหมือนกัน บาง บางทีเพื่อนคุยอยู่เป็นสิบอย่างเงี้ย หน้าจอขึ้นมาให้แค่หนึ่งคนอย่างเงี้ยนะคะ เกิดอาการเซ็งเลยงานนี้ เครื่องบ้านใหญ่พี่ไม่ค่อยเอาออกเลย ไม่เป็นค่ะ อ๋อค่ะ พี่ชนาขอบคุณมากๆค่ะ ที่ ที่อัปเดตให้ฟังนะคะ ของพี่สองเล่ก็ไม่เป็นค่ะ ทีนี้เมื่อวานน่ะ หน่อยก็ไปคลิปสั้นเพื่อนเยอะมากเลยเนาะ ใช้ ใช้เครื่องหลักนี่แหละไป บางช่องก็ติด บางช่องก็ไม่ติด บางช่องติดชั่วโมงหนึ่ง พอเรา พอเราเอาเครื่องสำรองไปย้อนดูหนึ่งชั่วโมงถัดไป คอมเมนต์ก็หายไปแล้วเหมือนกัน แปลกเนาะ <chuckles> เป็นกันเยอะก็เข้าใจค่ะเพื่อนๆ เป็นกันหลายคนเนาะ แต่ว่ากลัวเพื่อนๆ คนที่เขาไม่เจอปัญหาเขาจะไม่เข้าใจไงคะว่า เฮ้ย เราไปหาแล้วนะ เราทำตัวปกติอย่างเงี้ย แล้วเขาไม่เห็นคอมเมนต์ของเราใช่ไหมคะ เขาไม่ เขาก็ไม่กลับมาหาเราอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ใช่ความผิดเขาหรอกที่เขาไม่เห็นใช่ไหมคะ แล้วก็พอเขาไม่เห็นเขาไม่มาก็ไม่ใช่ความผิดเขานั่นแหละ แต่กลัวเขาจะไม่เข้าใจไงคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ไปซื้อของจากตลาดมาเมื่อเช้า ตอนนี้ของพี่หน่อยก็เป็นค่ะ หน้าจอ เอ็ม หนึ่ง ค่ะ หน้าจอพี่ สิบแปด คนน้องเอ็ม ที่หน้าจอตอนนี้พี่ สิบแปด คนดูนะคะ แล้วก็ ห้า ไลค์นะคะ กดนิ้วโป้งให้ ห้า คน สิบแปด คนดู ระบบแปลกๆค่ะช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ ก็มาแจ้งข่าวคราวกันนะคะ คนไหนที่หน่อยเคยไปหาแล้วก็ดูจบอย่างเงี้ยหน่อยก็ทำตัวเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นก็ ก็ไม่ใช่ความผิดของเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ระบบเป็นกันเยอะหลายคนหลายบ้าน บางคนวันแรกๆไม่เป็นนะคะ แต่มาเป็นวันที่สองที่สาม อ้าว บางคนเป็นๆหายๆก็มีนะคะ พี่นิกรสวัสดีค่ะ พี่นิกร เอฟ ซี น้องนะจ๊ะนะคะ หน้าจอผมก็ สิบแปด คนเหมือนกันน้องหน่อยค่ะ พี่เล่ขอบคุณมากๆค่ะที่แจ้งข่าวนะคะ หน้าจอพี่ สิบแปด คนไลค์หกคน ขอบคุณค่ะพี่ชนา ขอบคุณมากๆค่ะ อย่างของพี่ชนาเนี่ยหน่อยก็ไป ไป ไปทุกรอบเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ไม่ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย บาง บางช่องนะคะ หน่อยก็ต้องเอาสำรองไปซ้ำอีก อย่างเงี้ย เพื่อที่ให้เพื่อนแน่ใจว่าเขาเห็นเรานะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทำใจเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ พี่เล่ก็ทักทายพี่ชนานะคะ ขวัญเงินสวัสดีครับนะคะ น้องอุ้ยขอบคุณนะคะ เอามาให้สองช่องเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้หน้าจออยู่ที่ ยี่สิบหก คนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นกี่คนนะคะ <laughs> แปลกๆอยู่นะคะ อย่างของพี่เล่อะบางทีพี่เล่ไลฟ์อยู่ มีเพื่อนคุยกันข้างล่างเยอะมาก คอมเมนต์อ่านแทบไม่ทันเลยนะคะ สิบกว่าคนเกือบยี่สิบอย่างเงี้ย แต่ว่าหน้าจอขึ้นมาให้สามคนก็มีนะคะ เคย เคยเจอกันหลายบ้านอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆ พี่นิกรก็ทักทายพี่สองเล่นะคะ พี่สนธยา พี่สนธยาพาเลาะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ของพี่สนธยาเป็นไหมเนาะที่ว่าคอมเมนต์หาย เขาเป็นกันหลายบ้านเลยนะคะ อย่างของบางบ้านเนี่ยก็กลับมาปกติ อ่ะ ได้สองวัน กลับมาเป็นอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ อย่างของหน่อยช่องหลักเม้นติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะ ช่องสำรองก็เหมือนกันนะคะ ช่องสำรองบาง บางอันก็ไม่ติดนะคะ เอิ่ม คุณต่างชาตินะคะ อันนี้ ทูลี่ ใช่ไหมคะ ทูลี่ อ่านแบบนี้หรือเปล่า ขอบคุณมากๆนะคะ Thank you very much พี่ชนะก็ทักทายพี่สนธยานะคะ พี่เล่ก็ทักทายพี่สนธยาค่ะ พี่นิกรก็คุณสนธยาสวัสดีครับนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ยี่สิบหก ค่ะ น้องวูดดี้บอกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องอุ้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆทุกคนเนาะ ก็เจอปัญหากันหลายบ้านเลยนะคะ ก็เข้าใจกันแล้วก็จับมือกันไปนะคะ พวกเรานะคะ เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แต่ว่าถ้าเพื่อนที่ขาประจำกันก็จะรู้จักรู้ใจกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ตามนั้นเลย ถ้าเกิดว่าไม่เห็นหรือว่า เอ่อ ไม่เจอคอมเมนต์ตัวเอง บางทีก็อาจจะเอาช่องสำรองไปซ้ำให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ตามนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ช่วงนี้ก็อดทนกันไปสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้า ถ้าเป็นคลิปสั้นนี่ก็ ช่วงนี้หน่อยก็ว่าจะงดลงคลิปยาวไปก่อนเนาะ ลงคลิปสั้นดีกว่า เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนไม่เห็นเราใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนคิดว่าเราไม่ไปหาอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับ อ้าว เพื่อนจะคิดว่ายังไงว่าเราไม่ไปหาเหรออะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ช่วงนี้ก็เลยจะลุยคลิปสั้นนะคะ คลิปยาวก็จะงดก่อนสัก สามสี่ห้าวันเนาะ เนี่ยค่ะ ไปจ่ายตลาดมาก็ได้แค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็ ยี่สิบ ท่านที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณพี่ชนาพาเที่ยวนะคะ ป้าชนาพาเที่ยวนะคะ สองเล่บ่าวไทยบ้านค่ะ พี่นิกรนะคะ เอฟ ซี ของช่องน้องนะจ๊ะนะคะนะคะ แล้วก็ Woody Channel นะคะ พี่สนธยาพาเลาะนะคะ น้องเอ็มสีนวลแมวจรนะคะ ที่เข้ามาทักทายกันวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจ แล้วก็จับมือเดินไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ยังไงเราก็เหมือนเดิมนะคะ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็ว่ากันไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาทักทายค่ะ ทีมสารพัดช่างเจแปนน้อง น้องต้อม น้องต้อม สวัสดีค่ะ พี่หน่อยจะลงแล้ว พี่แหวนสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายกันเนาะ ตอนนี้ก็ยี่เอ่อสิบนาทีแล้วนะคะ น้องต้อม พี่แหวนสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็มีเพื่อนชาวญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you very much โอเคค่ะเพื่อนๆเนาะ พี่มาไม่ทัน ไม่เป็นไรค่ะพี่แหวนนะคะ เรารู้กันเนาะพี่ ขอบคุณมากๆค่ะ มาดามสวัสดีค่ะ มาดามกะปินะคะ พี่นิกรก็ทักทายค่ะ พี่ชนานะคะ น้องต้อมนะคะ ทีมสารพัดช่างเจแปนนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับไลน์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ